ทิกานังเทวานังสัตตังสุตวาน วติงสาเทวาสัตตมโนเสุญญามานังเทวานังสัตตังสุตวาสุสิตาเทวาสัตตมโนสาเวสุสุสิตานังสาเวสุนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปนนิมิตวัตวะเน เทวาสาเวสุเอตังภะคะวตาภาราณสิยาอิสิปตเน มิตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติ สมเนนวา โลกัสมิ ติ วาอัตโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาติวัตโพโตทานโยอัญญาติวัตโพทาปัจเจกานันจยังพรังอรหันตานันจเตเทนะรักขังปันตา มิสาภาโส
อาทรศาสนกิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวลำโพง พระรามหลวงเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าคณะแขวงบางรัก หลวงพ่อพระครูสถิตบุญยวัฒน์เจ้าวาดวัดด่าน เจ้าคณะแขวงยานนาวาเขตสอง พระครูธีระวุฒิคุณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม ได้แก่พระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณพระเทพเมธีเจ้าคณะภาคเก้า วัดอรุณราชวรารามเป็นประธาน โดยได้การมอบหมาย จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์วัด ที่ได้นั่งปกอธิษฐานจิต สี่รูป นะก็มี รูปแรกก็ได้แก่หลวงพ่อพระครูศิรวัฒนากร สุพิธีอธิษฐานจิตเป็นระดับสืบต่อไป พระครูใบดิกาจิรพงศ์ธีรวโรหรือหลวงพ่อเลี้ยงวัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และรูปที่สี่พระประหลัดอำพลหลวงพ่อออส หรือวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีด้วยนะ คุณโยมวิทย์นะ มาหาเจ้าพ่อเจ้าวาดด้วย คุณพลพันตำรวจเอกเจริญศรีสัสรักษ์ พันตำรวจเอกเมธีรับพันธ์คุณโยมวิรัตคงคาเกคุณโยมชัยสิทธิ์ดอนพวง นะที่เหลือก็ถ้ายังขาดอยู่ก็ญาติโยมที่อยู่ด้านท้ายช่วยกันประเคนเลย นะ เสร็จแล้วนะ ญาติโยมทั้งหลายก็ได้ควร
ปะริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
สาธุ สาธุสาธุขอให้มีแสนล้านนะโยมนะ นะเอาไว้ทำบุญนะท่านทำบุญนะ